เบื้องหน้าท่านนี่คือผาสองฤดูนะครับ หรือผาแง่มใหญ่ที่ดอยอินทนนท์นะครับ
ผาแง่มใหญ่
ผาแง่มใหญ่นะ เดินเท้ามา ระยะเวลาประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ
ชาวชาวกยบอกว่าผาแง่มหลวง
เดินเท้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่หมอกมันลอยฟุ้งขึ้นมาแล้วนะครับ บดบังแล้วเนาะ เมื่อกี้ยังพอเห็นอยู่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด
ยังดีนะยังรับเรา
ธันวาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พี่อ๊อดออดครับ แล้วก็ Robertong นะครับ อยู่ข้างบน กำลังเก็บรูปอยู่นะฮะ รอแสง นะ
รอกันบ้าง
โอ้ หมอกฟุ้งเลยนะ ไหลไหลไหลมาเลย ไม่เห็นแล้วฝั่งนี้ ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นผาเลยนะ